สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คือก็ก็ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้ชม แล้วก็กราบขอบพระคุณที่ได้ช่วยเผยแพร่ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Facebook Twitter หรืออะไรที่เอาไปเผยแพร่ก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณ นายกมูลนิธิต่างๆนายกอบตนายกอบจ นายกเทศบาล ที่จะได้นำหลักอริยสัจสี่เนี่ย ช่วยเผยแพร่แล้วก็ช่วยไปประกาศให้สมาชิกหรือคนของท่านได้ทราบแล้วก็ให้คนของท่านได้ นำหลักอริยสัจสี่เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วต่อไป เวลาท่านไปหาเสียงท่านก็ใช้หลักนี้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าเราไปช่วยช่วยคนช่วยโลก แล้วก็ท่านก็จะได้ มีคนเลือกท่านต่อต่อไปอย่างยั่งยืนเลย คือไม่ว่าจะท่านจะทำอาชีพอะไร ทำมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยถ้าท่านทำประโยชน์เพื่อโลกเพื่อสาธุชน หรือ หนังสือพิมพ์สื่อโทรทัศน์สื่อสื่อทุกสื่อนะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ช่วยกันเผยแพร่นึกว่าทำบุญร่วมกันนะครับเราเกิดมาเป็นคนร่วมกันเราก็ทำบุญร่วมกันด้วยการยืดอายุโลกออกไปแล้วก็เผยแพร่หลักอริยสัจสี่ แล้วขอบคุณคุณครูบาอาจารย์สถาบัน ที่ พยายามประกาศหลักอากาลิโกด้วยนะครับคืออยู่เหนือกาลเวลาที่คนเขาบอกว่าเสื่อมว่าอะไรนะไม่ใช่นะครับเพราะว่าอากาลิโกนี่ไม่เกี่ยวข้องกับกาลเวลานะครับใช้เมื่อไหร่ได้ผลเมื่อนั้นครับอริยสัจสี่นี่มันมีหลัก ผลแล้วก็เหตุเหตุแล้วก็ผล สองอันแรกก็คือ เกิดโดยที่ไม่ตั้งใจผลกับเหตุ แต่อันหลังเนี่ยเหตุที่เราทำผลที่เราได้เนี่ยอันนี้เราตั้งใจแล้วมันก็ได้สมความปรารถนาทุกคนนะครับกราบขอบพระคุณครับทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ